เรียน เอาชนะข่อยได้เด้อ ข่อยนี่เซียนตอกเด้
ข่อยก็เซียนคือกัน
เซียนตอกคือกันติ
ข่อยเซียนถืกเขาตอกละเนาะ
โอ้
เตรียมตัวปิดตาค่ะ ปิดตา
โอ้ย สู้ได้บ่ดอก คันเซียนถืกเขาตอก
ระหว่างเซียนตอกกับเซียนถืกเขาตอก ผู้ใดสิชนะเด้อจ้าเด้อ
สู้ได้บ่
เตรียมตัว
ค่ะ
มา เอาหันให้ถูกนะคะ หันค้อนให้ถูก ไม่ถูกค่ะ หันจับดูหน่อยค่ะ
โอ้ เซียนถืกเขาตอกเนาะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ทำเป็นเล่นนะคะ อย่าทำเป็นเล่นนะ อย่าทำเป็นเล่นนะคะ โอ้ คักเถอะวะ โอ้โห ปะโท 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 มาเรื่อยๆ ค่ะ มาเรื่อยๆ
โอ้ย เซียนถืกเขาตอกคือนำเมา นำเมาแท้วะ
เวลายังเดินไปอยู่นะคะ เร็วได้ก็เร็วนะคะ หยิบได้เลยค่ะ ตะปูหยิบเทื่อละห้า เทื่อละหกก็ได้นะคะ เพราะว่าเรา โอเค กติกาเราไม่ได้ห้ามนะคะ <laughs> เว้าไทยว่าได้ปิ่นทองมานั่น <laughs> มาจ้ะ มา อ่ะ ตอก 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 ปะโท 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 ตอกลงให้มิดนะ ตอกลงให้มิดนะคะ เก็บรายละเอียดด้วยนะ เก็บรายละเอียดด้วยนะ อันไหนไม่มิด ตอกให้มิด คำเบิง คำเบิงนะคะ
แม่น ตอกคนหัวตะปู
มันจะฟาวนะคะ เราคำดู โอเค ไปต่อ ยังมีเวลาอยู่ค่ะ ใจเย็น ปะโถ
สูสี สูสี อะไรก็เกิดขึ้นได้จังหวะนี้
โอ้ คักเถอะวะ
โถ
โอเค มาเรื่อยๆ ค่ะ มาเรื่อยๆ
เก่งทั้งคู่ ทั้งคนตอกและถืกตอก
อ่ะ ใครหมดก่อนกันคนนั้นชนะไปเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเหลือเยอะ
โอ้ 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 ดูเก็บรายละเอียดดีๆ นะคะ
เก็บรายละเอียดดีๆ ยายแปรหมด ยกมือ ยายเลี่ยนพอจ้ะ เปิดตา
ว้าย
อ้าย
นะคะ
ว้าว ว้าว
โอเค กรรมการเช็คให้หน่อยค่ะ
ถืกเขาตอกกับถืกเซียนตอก
ค่ะ
โอเค แต่ว่ายายแปร
เสร็จก่อนนะคะ
ชนะ ยายแปรชนะนะคะ ยายแปรเสร็จก่อน โอเคค่ะ ป่ะ เราไปลุ้นรางวัลกันเลยจ้า
มันก็คนละเซียนค่ะอันนี้เซียนตอกกับเซียนถืกเขาตอก
ผู้หนึ่ง
มา พี่ ข่อยสิพาตอกกรรมการในเบิ่งมื้อนี้
มา
มาจ้า
ไปเลย
ไป ตอก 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 500
โอ้
เอาไปเรียน แบ่งพันตอกกรรมการนั่น
ตอกพัน ตอก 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 บ่ได้จักบาท
ยายแปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตอก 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 ฟันมา ฟันมา
โอ้ ปาด สามเทีย เขาช่อง 500 ทั้งสามเทีย
โถ โถ โถ
ไป
พูดถืกตอกเลยบ่หมาน
พาข่อยไปให้เขาตอกเบิ่งดูมื้อนี่
ไปตอก ไปตอกยังสิหมานกว่า